สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน นี่ก็คือ ยานะคะเพื่อนๆบ่าวสินก็ผสมยานะคะ ก็จะฉีดผักนะคะ ก็จะเป็น ฮอร์โมนนะคะเร่งดอก เป็นฮอร์โมนนะคะ ก็ฉีดครั้งที่ 3ที่ 4แล้วนะคะนี่ ก็ติดเครื่องนะคะติดเครื่อง วอร์มเครื่องไว้แล้วนะคะ ฉีดพืชผักหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้บ่าวสิงก็ฉีดฮอร์โมนแล้วนะคะเริ่มปฏิบัติงานแล้วนะคะ ฮอร์โมนให้พืชให้ผักนะคะ ดอกไม้ได้หมดนะคะ ฉีดหน้าบ้านก่อนแล้วค่อยมาหลังบ้านนะคะ ขึ้นไปฉีดให้ ต้นมะปรางนะคะต้นมะปราง ขึ้นสูงเลย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะวันหยุดบ่าวสินก็ จะมีงานที่บ้านประจำนะคะเพราะว่าวันธรรมดาก็ไม่ได้ ทำงานนะคะ ธรรมดาก็ ขับรถส่งนักเรียนก็ไปแต่เช้ามืดแล้วก็กลับเย็นเลยนะคะ ก็จะได้ทำงานก็ช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ อันนี้ก็ฉีดต้นมะปรางนะคะ มะปรางก็ ออกยอดอ่อนนะคะ เริ่มแตกยอดอ่อนแล้วนะคะ มะปรางก็มี2ต้นนะคะ อยู่หน้าบ้าน1ต้น หลังบ้าน1ต้นนะคะ หน้าบ้านนี่ก็จะเป็นลูกใหญ่นะคะ มะปรางลูกใหญ่หวานกรอบ แต่ว่าลูกใหญ่นี่เขาก็ไม่ดกค่ะ ลูกเขาจะไม่ดก หลังบ้านนี่เป็นหวานกรอบลูกเล็กลูกก็จะดกหน่อยนะคะ ก็พอได้กินค่ะมีอยู่2ต้นนะคะ ฉีดหมดเลยนะคะบ่าวสินฉีดพืชผัก ไม่ว่าจะเป็น ผักกินใบผักกินลูกนะคะก็ฉีดหมดเลยเนาะ ฉีดมะละกอนะคะ พ่นข้างบนนะคะ รอบต้นมะปรางเลย เหม็นกลิ่นน้ำหมักนะคะน้ำหมักเขาก็จะเหม็น กลิ่นด้วย น้ำหมักที่หมักไว้นะคะ น้ำหมักก็เป็นฮอร์โมนได้นะคะ หมักไว้ก็มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะคะเรา กินไม่หมดนะเราก็เอาไปใส่ถังหมักนะคะ ก็เป็นอาหารให้พืชอีกอย่างหนึ่งได้เช่นกันนะคะ ดอกอัญชันนะคะที่บ่าวสินพ่นนู้นคือดอกอัญชันนะคะอยู่ ตรงรั้วพอดีนะคะเราปลูกไว้ตรงรั้วนะคะ ข่าตะไคร้ พ่นหมดทุกอย่างเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ประตูบ้านก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะเพราะว่า วันหยุดก็ตื่นสายนะคะ ยังไม่ได้ออกตลาดเนาะ พ่นหน้าบ้านเสร็จแล้วก็มาพ่นหลังบ้านต่อนะคะ พ่นต้นมะพร้าว ผักลิ้นฟ้านะคะต้นกล้วยนะคะบ่าวสินก็ พ่นหมดทุกอย่างเลยนะคะ ต้นทูนนะคะต้นทูน ให้อาหารพืชทางใบนะคะ ถั่วฝักยาวของเรานะคะก็มีแต่ใบค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบ่าวสินบอกว่าจะใส่ปุ๋ย ตัวท้ายเยอะๆอีกนะคะ ใส่ไปแล้ว2 อาทิตย์นะคะ มีที่หลังบ้านอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ปลูกกินได้นะคะ ก็ต้นขนุนของเรานะคะ ต้นใหญ่แล้วขนุน ขนุนนี่ ปลูกที่หลังต้นมะพร้าวนะคะ มะพร้าวออกลูกแล้ว กลิ่นน้ำหมักแรงมาก พ่นไปจนหมดเลยนะคะ ผักหลังบ้านเรา พืชผัก หลังบ้านนะคะ พ่นมะนาว มะรุมนะคะ มะรุมก็ยอดออกแล้ว ออกดอกแล้วนะคะ ต้นมะรุม มะนาว มะนาวก็กินไม่ทันนะคะ กินไม่ทัน ใส่ตู้เย็นไว้ก็ตู้เย็นก็ ใส่ไม่หมดนะคะ ตอนนี้ก็แดดออกเปรี้ยงๆนะคะ เช้านี้ไม่มีฝนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ